สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นโบบิต้าไทแองเกิลสายมีอาปะทะกับนารุคามิสายแวนคิชเชอร์นะครับ เริ่มต้นได้ รอ ไร เป็นเฮลกะจากนั้นโจหนึ่งจบ รอ และเป็นเซนโบล โจหนึ่ง วิกชิล ดูการ์ด7ใบบนสุดของกองการ์ด เอาวันคิดขึ้นมือ ตี 8,000 ได้เช็ค ฟูวันโต ดาเมจเช็ค แล้วเป็นคาสิน่าเคาน์เตอร์บาร์โซบลาส ดูการ์ด3ใบบน โอ้ให้ตายเถอะโรบิน คอริซอตเต้ คอเอลี่ ริซอตเต้โจมตี ป้องกันด้วยนก 15 ตี ปล่อยได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ คี18 ตี ปล่อย Stand and Draw ใช้เป็น เจ้านี่ ขอนี่ตาม 10 โจมตี ได้เช็ค ฮิวได้ ดาเมจเช็ค จากนั้น จบเทิร์นเนี่ยไม่มีอะไรทำต่อ ดอ ไรเป็นมีอาร์ ฟอส ทูข้างนี้ดีกว่า เคาน์เตอร์บาร์โซพลัส ดูการ์ด2ใบบน แต่ละอย่างให้อะไรกูมาเนี่ย เก็บฮิวเข้ากอง หยิบ marker มาตั้งหยิบตั้งนานแล้วบวก 5,000 ทั้งบอร์ด ยกเว้นแวนการ์ด 23 ตีแวน ปล่อยได้เช็ค ไม่เจอ trig damage check 15 ตี ควิกชิล 28 ตี ตีฮิตมีเทค มาฮิวไป Stand and draw แวนควิดเต็มมือกูเลย Accel ควอเตอร์บาร์ วายแถวหน้า นกโดด แถวหลังนี่ก่อน แถวหน้า คอมา ก็ตี10 20โจมตีแวนได้เช็คคิแวนพลังนี่ สมุด damage check 2ครั้งฮิว ฟื้นฟู1 damage ส่งพลังให้มีอา อันนี้ตีวืด รีทายจั่ว เดี๋ยวส่งพลังให้นี่แล้วกัน คอ มาแถวหน้า แล้วก็โดดจากนั้นโซชาร์จ27โจมตีขอ 5,000 การ์ด บาย จากนั้นจั่ว บาย ทิ้ง โดด แถวหน้าบุกหมื่น 22 หนึ่งไดเข้า รุนได ฮิวพลังแวน ดาเมจเช็ค ดอ โอเค นกตีไม่เข้า จบเทิร์น กลับเป็นสกัดฟอร์อาร์ม Stand and Destiny Draw ให้ตายเถอะโรบิน Persona Light Force 2 หยิบมาร์กเกอร์ของขวัญ อยากมีอาร์ที่เป็นเรียไปข้างหน้า Counter Blast Soul Blast ดูการ์ดสองใบบน คอเฮลกะ จากนั้น อุ้ย คอเพทราตี5 PG ทั้งเรนกะกับฟาซิฟในมือมีน้อยชิบหาย เริ่มเวอร์ชันเฟสมีมาร์กเกอร์ในมือ2ใบ เรกาดทุกใบบวก10,000ฟื้นฟู1ดาเมจ ไม่เอาฟื้นฟูไอ้นี่ จะได้เก็บได้ อันนี้ตี5 PG อันนี้บวก5,000ชึบ ชึบ อันนี้26 46โจมตีแวนการ์ด ปล่อยก่อนดีกว่าไปจะตกที่ ฮิวได้ พลังส่งให้แวนคิชเชอร์ 18 18ก็เท่าไหร่ว่า18 28 ขอ10,000เป็นอย่างต่ำ ปล่อยดีกว่าจะได้กะอะไรนี้ได้แรงๆเทคนิคด้วย บูทฮิตจั่ว โอ้โห จั่วได้คี ให้ตายเถอะ ได้เช็ค เกียรหนึ่งทั้งคู่ ดาเมจเช็ค คี ตีโคตรเบาเลย38 38กับ32ขอ10,000การ์ด จบเทิร์น Stand and Draw Persona Light Accel 2 คอบันกาทับฟินิก Counter Blast บายแถวหน้าหนึ่งใบ ทั้งสองฝ่ายบายมืออย่างละใบ บายหาอะไรดีว่า นะบายเบเรนกะ ฝั่งนี้บายชาชูล่าจากนั้นโดด โดดตาม ชาชูล่าบวกหมื่น จากนั้นเล่นออเดอร์สมุด Counter Blast 3 Soul Blast 3 draw การ์ด3ใบ โอ้ขี้ขี้ขี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาเป็นนี่ นี่ นี่ บวกหมื่น อ๋อ นี่ นี่ นี่ดีกว่า 22โจมตีแวนการ์ด การ์ดส่งได้เข้า ได้เช็ค แจ็คกี้ ชาทูล่า แถวหน้าบวกหมื่นจากเทควันควิด กูไว้3ตัวนี้นะจากเทคสมุด36โจมตีแวนการ์ด ปล่อย มีอาตัวเพอกูไปซะละ27โจมตี การ์ด เทครีทาจัวหนึ่ง บายมือหนึ่งใบ บายชาทูล่า บายแถวหน้าคู่แข่ง ชาทูล่าโดด อันนี้ตี14 34ตีแวน34เหรอ อ่ะปล่อย โซบะหนึ่ง บายมือหนึ่งใบ บายฟูวันโต้จั่วกัดหนึ่งใบ เทคฟูวันโต้ ทิ้งแจ็คกี้ ทิ้งแจ็คกี้ไดโวเดส จั่วหนึ่ง อันนี้ปล่อยไปแถวหน้าบวกหมื่น ขยับแถวหน้าขึ้นมาหนึ่งใบ ขยับเจ้านี่ อันนี้ตีแรงกว่า ขอข้างเบาก่อน 13 23 33เอ้ยไม่ดิ 33 การ์ด 31,000ได้ตีแวน เพอร์เฟกต์การ์ด ฮิราลาเทเซ่ ได้เช็ค ดอทิกเกอร์ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่งพลังให้ชาโดล่าตัวนี้ อันนี้ 13 ลงสนามจากการบายมือเป็น 23 ทิกเกอร์ 33 สมุด3สมุด 43 แล้วก็วูวันโต้ 53 PG ใบที่ 2 ทิ้งเซตเตอร์นะ กลับล่าง Stand and draw แม้มึงมาได้ถูกจังหวะเหลือเกิน ได้ marker ของขวัญเพิ่ม Counter Blast Soul Blast การ์ด2ใบบน แม่ตัว 5 PG มาได้ถูกจังหวะจริงๆ สลับตำแหน่ง ขอ passive skill แสดง marker ของขวัญ3ใบ รายการทุกใบพลังขึ้น 15,000 จากนั้นฟื้นฟู1 damage มีการฟื้นฟูตัวนี้ตี 5 PG ตัวนี้บวกอีก 5,000 18 กับอีกเท่าไหร่วะ 18 กับ 18 บวก 15,000 33 Perfect Guard ทิ้งแวนควิด ได้เช็ค เรนกะ โอ้ อันนี้ 23 53 ตีแวนการ์ดสด ขอชิว 45,000 การ์ด ชึบ 48 ตีแวน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีแดมเล่นทำไงดีเอ่ย รอ แดมไม่มีทำไงดี คอ การถ้าไปบนสุด แม่แจ็คกี้หรือโฟวันโตดีนะโฟวันโต มีตัวนี้บายได้ ทิ้งมือหนึ่ง คอชาทูล่า เมื่อยูนิตนี้โจมตีถ้าแวนเป็นเกรด3 12โจมตีใส่เรียกา ไลเช็ค ฮิล ฟื้นฟู1 damage ส่งพลังให้ชาทูล่า retire rear guard 14ตี intercept soul blast จั่ว ขยับแถวหลัง บายมือ ทิ้งมือ ริเวอร์เดสบวกหมื่นแถวหน้า เซล ใช่ป่าวะ ไม่ได้รับในช่วง end phase แถวหน้าบวกหมื่น ทำลายไม่ได้ว่ะ 30,000ตี สดสด ได้เช็ค คี นี่พลังนี่ damage check โอเคจบ ก็จบแล้วนะครับไปลูกคงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ผมหน่อยนะครับ